ไปครับกลับมาอีกครั้งกับเพลงดาบลูนี่คิง
ที่เปิดนี้เลย
นี่เปิดคลิปนะยังน้อยๆไป ถ้าเปิดเก่งก็อีกเรื่องพามนี่
ลงเลยเมื่อกี้
อันนี้ตัดออกเลยนะถ้าเล่นนากดเรียนไม่ได้นะคือด่าให้ยับหมาเลย
อันนี้คือตัดให้คนดูได้ฟัง
ตัดออกตัดออกไปเลย
เจอเวโก้ชนะ
ชนะแหละตัวมันชนะแหละ
ชนะชนะตัวชนะ
ตัวชนะแต่คนเล่นจะชนะไหม
รู้ skill เวโก้เนี่ยเกิด
ไม่รู้ผมไม่เคยเล่นเวโก้เลยยังไม่ซื้อเลย
ก็ skill Q แทงแทงเหมือนยาโอโยเนะแทง
เอ้ย skill ไหนนะที่มันมีมีพุ่งแล้วก็
W W W ให้นึกถึง Y ชาร์จหมัดอะแต่ว่าตัวมันจะมาครึ่งเดียวแล้วมันก็จะปล่อยลูกกลมๆมา stun เรา
มีซีซีด้วยใช่ไหม
stun ไม่ใช่ซีซี
stun น่าน่าจะเป็น slow นะถ้า stun
slow
stun นะน่าจะเรียกว่า slow
ถ้าถ้า stun มันอาจจะเรียกว่า stun ไงแต่ถ้าแบบ slow ก็จะเรียกว่า slow ถ้าซีซีมัน
ก็คือเรียกว่าซีซีอย่างเงี้ย
เอาเรียกภาพภาพรวมไงภาพรวม
พี่พูดไม่ชัดเจนพี่ไอ
slow stun
พี่ไม่เข้าใจความหมายของคำว่า
พี่พูดไม่ชัดเจน
กูชื่อปื้ม
เออ
ไอ้ปื้ม stun อันนี้ไอ้ปื้ม stun โดนซีซี
กูโดนซีซีแล้วตอนนี้กูโดนใบโดนบอโดนเฟียโดนทุกอย่างยกเว้นโดนใจเธอ
เผื่อมีคนไม่เข้าใจมุกซีซีจริงๆไม่ใช่มุกแต่คุณไทเกอร์เขางง stun มันก็คือซีซีนั่นแหละน่าจะเข้าใจนะไปดูกันต่อ
เดี๋ยวเสียงพี่จะเปลี่ยนไปตามตัวละครที่พี่สิงนะ
หลายโทนหลายโทน
roleplay เวอร์ชันใหม่อ่ะ
เออแต่มันผู้ชายหมดเลยว่ะฝั่งนู้นนะมีไซร่าตัวเดียว
รอดูไซร่าเลย
เพราะฉะนั้นผมจะสิงไซร่าเจอกัน
ขอประวัติเวียโก้หน่อยครับ
roleplay เราอย่าผิด concept ดีประวงประวัติอะไร
น่า
ประวัติอ๋อเจ้าโอ้
เฮ้ย skin ขี้โกง
ถ้าประวัติก็ไปอีกช่องนึงช่องนี้ roleplay
พี่ได้ข่าวว่าพี่สองคลิปแล้วนะ
เอออะไรคลิปล่าสุดผม roleplay คุณปื้มปื้มหยาบมั่วได้ปะ
เออพี่
เออปื้มนี่มัน
เออแต่
พี่ผมก็ไม่รู้เรื่องไง
แต่ผมไปฟังแต่พี่แต่ผมที่ไปผมไปฟังประวัติช่องอื่นมานี่เขาบอกว่าไอไอหมอนี่มันคลั่งรักจัดเลยนะเว้ย
ใช่ครับ
เออเพราะฉะนั้นพี่ต้องทำเป็นแบบคนแบบ
ต้องพี่ต้องข้างรักไทเกอร์อ่ะ
อันนั้นผมก็รักเหมือนกันนะรักรักรักหลอกจริงด่าจริง ไม่ได้แบบหยอกเล่นนะด่าจริงนะ
เฮ้ยเชี่ยวรูมาผิดว่ะพี่ผมเอา Cap of the Undying มาก็จะได้แท่ง
อันนี้ถ้า W ตอนงัดขึ้นติดแก๊ป
ได้งัด
ตอนงัดขึ้นไงติดแก๊ป
ก็จะติดก็จะได้ตีเอาใหม่ก็
ตัวมันไม่มี cooldown เวโก้อะไม่นะ
มีแต่มันไม่มี mana
เอาไม่เวลาผู้ผิด
ไม่มี mana
ไม่มี cooldown
ตัวห่าอะไรไม่มี cooldown วะเนี่ยวางแต่ยังเว้น
ยังจัดการให้
แผ่นแผ่นเริ่มแหละเฮ้ยมันหวอดแล้ว
แผ่นเริ่มเลส
ไม่น่าเริ่มล่างเออเพราะว่ามันมีดอกไม้เกิดก่อนตอนผมเข้าเลนมาดิก็มาดิก็มาดิ
มา
ผมตายได้เนี่ย
โอเคในร่าง first blood พี่ก็พอใจ
ผมรู้สึกว่าแฟนมันน่าจะ
ตายไปดิ อ้าไอ้ดีไม่ได้
อ่า
ลงมาอยู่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 
<laughs> ทำมันช่วยไม่ได้ ช่วยไม่ได้
แอบแอบแอบวิ่งเข้านู่นก็ได้แอบยังไงก็ได้ มาแล้ว แปดตัน
แทงอีกที
อะ
ไม่โดนมันเลี้ยวหลบ แถบหมดแล้วเหรอแถบอะ
ทำมาแล้วเนี่ย
โดนบกไม้ตีจะตายแล้วพี่
โอ้ โอ้ เออมามา อย่ากัน
ไม่ได้ได้
อย่านั่นนั่นนะแล้วมี skill เสียงผมเปลี่ยนปะ
แต่ละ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 
อะไรอะ
อะไรผมต้อง
อะไรวะเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
แม่งให้เปลี่ยนคีย์ไม่ทันเลยอันนี้คือรอรอไซล่าอยู่เหรอ
รออยู่ตัวเดียวเลย
กูไม่น่าสิงไซล่าเลย
ที่เปลี่ยนเสียงอะเสียงเหมือนมันเปลี่ยนหมุนหมุนคีย์ไม่ทัน
โทษทีนะคนดู
ค่อยๆตึง
ผมทำได้เท่านี้จริงๆเล่นตัวนี้อุ้ย
โอ้โหแต่
อุ้ย อยู่ไดป้อมเลยเหรอ
ไม่มันลมโดนอะแม่งสุดระยะอยู่ตรงเนี้ย
อ๋อ เอาว่าเล่นเมโก้ห้ามออกชิ้นอื่นนะครับนอกจากรุ่นเน็ตคิง
แล้วพี่ก็ออกรูนคิงชิ้นเดียวเพราะพี่เพราะพี่มีอาวุธแค่รูนคิง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปถึงชิ้นแรกอ่ะ
อ๋อไม่เลเวทได้ป่ะพี่เพิ่งบัฟมา
อืมปกติไม่มีเวทเหรอ อุ้ยดูเว้นไม่อีอย่างนั้นนะแต่ผมกำลังไปนะ อ้าวลมแล้ว เอาเย็ดแค่ เฮ้ยผมแทงไม่โดน ไม่นะ นี่ผมแทงช้าไปขอโทษ ฮึ
ไม่เป็นไร
มา รู้จักยาโสเปล่า ฮึ ฮึฮึ
อุ้ย
ฮึฮึฮึไม่ได้มาเล่นๆนะ
ทำไม
เฮ้ย
ครั
ผมไม่ได้ assist อ่ะ
เฮ้ย
บ
ถ้าเมื่อกี้ร่างใหญ่แล้วเปิดให้พี่ก่อนไงโถพี่จะมาแทง
เฮ้ยเอาดิเอาดิเปิดเลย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 สวยจัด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  โบ๊ะอ้าวแฝดอย่างนี้ผมบอกเลยว่าโดนเต็มเต็ม
ไอ้ไอ้
บับ
ถอยไปเลยนะถอยไปเลยนะ
ผมเปลี่ยนผมเปลี่ยนเสียงก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ต้องรอรับนะไม่ต้องรอรับนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนเปลี่ยนเสียงอะไรเสียงเหมือนเดิม
ไม่ไม่ตัวเดียวกันก็เสียงเดิมดิ อ้าวโถไม่ทันมุกผมเลยไปเลย
ล่างหายนะล่างหาย
เจ้าน้องหม่งของฉัน
แม่มันมีใครสักตัวอยู่
อุ้ยแคนมาไปดีกว่า ไปชุบโอ้ อ่าผมได้ลุนคิงแล้วกลับบ้านก่อน เฮ้ยแคนยอน เว้นเป็ดดิน่ะ
เอ้ยฮะซะยี่มัน
ออิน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 ผมเปลี่ยนร่างแล้วผมมีสตันเออ
ตันดิ โอ้โห
เมื่อกี้ตันแล้วเดี๋ยวมันมันลอยก่อนนะ
แฟดเฉย
โดนโดนลอย
น้องเร็วมานี่ คำเฮียมานี่มานี่จะดักมันกันบอยเออเข้าเข้ามามันจะไม่เห็นถ้าอยู่ในพุ่มต้องคู่มันจะไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ทำไมไม่มาฟาร์มเลสอ่ะเพื่อน นานี้กลางเต็มเลย
กลางล่างมันมาไง
อันนี้
เฮ้ยดี
เอานี่ไง อีแล้วด้วยอีแล้วด้วยเราโดดไปไหนวะน่ะเฮ้ยโดดหนีวะ
แต่ได้ไปคิวอันติเฉยเลยผม
โอเค ไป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 
ผมดักผิดเลยจบละ
มาเด้
มีหวาน
ดักผิดเลย
มันไปหมดแล้วนะ
อืม เจอกลับมา เฮ้ยเอ้า
อ้าว
อะไรก็เดี๋ยวเราเกอร์แฟดทำไมดีกว่า
ไม่ตอนแรกจะแฟดแล้วมันตีไงแล้วเสือยืนโดนโดนอะไรไม่อยู่หลังลง
เขาตีอะไรมึงยังไม่ตัวใหญ่เลย
พี่ไปหลอดมันเต็มแล้วพี่มันกดได้พี่
กาผ้า
สามแฟดโดยที่ไม่ได้นัดหมาย เฮ้ยเอ้า
อ้าว
อะไรก็
คือ วี เอ โก้มันจะสวนแล้วพี่เข้า
ใช่มันไม่เห็นพี่ไง
วีโก้
บ้านไม่กลับบ้าน
เออ
นึกว่ามันจะกล้าเข้า
กลัวหรอก มันกลัวร่างใหญ่
เฮ้ยเอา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  เอาตีไปไหนเล่าตามปั๊บ
อติ ตาตันสตันพี่ไอ้พี่ไอ้พี่ไอ้
สิ่งล่างหน่อยขอบคุณครับไปแล้วเจอกัน ใครมาวะโอ้ตกใจ ไปแล้วฮัตบอยดูภารกิจลับ
ตื่นทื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 น
ที่
มันหายตัว Twitch ไม่ใช่เหรอวะพี่
นึกว่ามาตีมอเวนเจอร์
ไป มาแล้วครับบงบงบงชิกะเบ้าบังชิกะโป้งแป้งแป้งบง
เออไฟไฟล่าแฟดแล้วนะ
บงชิกะแบ้วแบ้วแบ้ว
ไอเดียโก้ดีพีเดียโก้ดีพี
อย่าเธอโอมาเอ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 าอย่าเธอโอมาไปไหนแล้ววะเนี่ย
วิ่งเร็วจังวะอ๋อ teleport
เอ อทวิตยิงทะลุทวิตยิงทะลุ แล้วกูหลบไงลองหนก่อนเลยแล้วกันครับ ลองหนกันเลยครับจังหวะนี้ ทำไม เอ ดี กูอยู่ฝั่งนู้นนะ เอ ดี โดนขโมยตัวไปแล้ว อืออยู่ในเก็บเร็ว โอ้โหได้เปล่าได้หมดหรือเปล่า
เจอติดครับ
ได้หมดหรือเปล่าได้หมดหรือเปล่า
เวโก้เคาะ
ตันโดนโบ๊ะโอ้โห
ไม่โดน
ไม่โดนได้ยังไงวะเออสิ่งล่างผมพร้อมจะกระโดดภายในสามสองหนึ่งฮัทเฮ
กระโดด
ฮัทชะ
ลองโดน
ไซล่าแฟดไปแล้วแฟดดีผมด้วย
มามามา โดดกลับมาทางนี้
ตอนแรกอะ
มีโดดไหมเนี่ยเกิด
กระโดดไม่มีไม่มีกระโดดเก้าวิคูดาวอยู่ เนี่ยติดคนไหน
มาดิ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 เฮ้ยเว้นไม่ปล่อยให้ดีเลย
สี่เหรอ อะไร
เมื่อกี้เอดีซูมมานะเอสเดโฮดูอะ
อ้าวเหรอ โทษที พอดีแรงไปหน่อย
โทษที เอามาคุณมาเว้นกำลังหนึ่งหนึ่งกับ เบโก้ปั๊บ เจ็ด
เฮ้ย
กูให้หมดทีมเลย
แปลก
ให้สิบเวียโก้เลยไง
มาเด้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 มาวินวอลกันล่ะครับจังหวะนี้แล้วก็เอาตีเมตยัดเข้าไปเป็นหนูทวิตยิงปิ้ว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 แปลงร่างอีกหนึ่งทีครับตัดตัดอ่ะ แก้เขินด้วยการแฟดไปแล้วกันแปลงร่างอีกหนึ่งทีครับผมปิ้ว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่พี่พี่เป็นเรออน
เดี๋ยวเราค่อยโทษ
ดีนะอ้าวมาวาร์ปกันอย่างนี้ปิ้ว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 ไม่สิงเสียงไซล่าด้วยครับผม
ไซล่าไซล่าเสียงไซล่ามาเสียงไซล่ามา
ไฮล่าไฮล่าไฮล่า
โอ้โหเพื่อความหยามกันนะครับ
หายไป
อ้าวอยากได้เลยจังเลย อะไรเนี่ย
เสียง
นี่เต็มหูกูเลย
จังหวะเซอร์ไพรส์อ่ะโอเค จังหวะเผลอที่เผลอที่เผลอ
เป็นทาง
ก็ทุกคน
มาสเตอร์คิงของ
ทุกคนรอไซล่าอยู่ ผมไม่อาจทำให้ทุกคนผิดหวังได
ตื่นเลยเมื่อกี้
นบ้อ่ะโหย
พี่พี่ต้องมารับ เอ ดีซะหน่อย
ไปโยไปโยอ่ะ
ต้องรับแล้ว
สวย
ก็ฝากไว้สำหรับเวโก้ออกลุนคิงก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมกินยาแก้เจ็บคอด้วยครับ
อะไร
ปิดยิงปิ้ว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 แปลงละ
ทำไมมันเป็นปัญญาอ่อน <laughs>
อะไรอ่ะ